มกราโกลาหล ผีแดงจ่อไร้สามแข้ง เดียโล เอมเบอโม มัสลาอุย ศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นที่จะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ถึงกลางเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก อาจกลายเป็นบททดสอบสำคัญของ manchesterunited ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม เพราะนักเตะตัวหลักหลายรายของทีมมีสิทธิ์ถูกเรียกตัวไปช่วยทีมชาติ ซึ่งอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อฟอร์มการเล่นและความต่อเนื่องของทีมในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของฤดูกาล หนึ่งในรายชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คืออามัดเดียโลปีกทีมชาติไอวอรี่โคสต์ที่เพิ่งกลับมามีบทบาทในทีมชุดใหญ่และทำผลงานได้อย่างโดดเด่น หากถูกเรียกไปช่วยชาติในฐานะเจ้าภาพเขาก็จะพลาดเกมสำคัญหลายเกมในศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงต้นปี อีกคนก็คือไบรอันเอมเบโมแนวรุกทีมชาติแคเมรูนที่กลายเป็นขุมกำลังสำคัญของแมนยูในยุคของอโมริม ความเร็วและการจบสกอร์ของเอมเบโมมีส่วนอย่างมากในแนวรุกของทีม หากต้องเดินทางไปรับใช้ทัพหมอผีในช่วงเดือนมกราคมย่อมกระทบต่อจังหวะเกมรุกของสโมสรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนแนวรับอย่างนุแซมาซาอุยแบ็คขวาทีมชาติโมร็อกโกก็เป็นอีกคนนะครับที่อาจต้องไปรับใช้ชาติในรายการนี้ ซึ่งจะทำให้แมนยูขาดตัวเลือกในเกมรับฝั่งขวาไปชั่วคราว การแข่งขันแอฟริกาคัพออฟเนชั่นหรือ เอ เอฟ ซี โอ เอ็น จัดขึ้นในช่วงที่พรีเมียร์ลีกกำลังเข้าสู่โปรแกรมโหด ทั้งเกมลีก เอฟ เอ คัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์ นั่นหมายความว่ายูไนเต็ดอาจขาดผู้เล่นคนสำคัญพร้อมกันถึง สองถึงสาม รายตลอดเกือบ หนึ่ง เดือนเต็ม รูเบน อโมริมเคยกล่าวถึงประเด็นนี้ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเรา เพราะนักเตะบางคนมีภารกิจสำคัญกับทีมชาติ ซึ่งเราต้องเตรียมแผนสำรองไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ในมุมแท็กติกนะครับ การขาดปีกตัวทำเกมทั้งเดียโลและเอมเบโมจะทำให้ทีมเสียสมดุลในเกมรุก โดยเฉพาะจังหวะสวนกลับและการเจาะริมเส้น ขณะที่มัสลอุยที่เดิมทีเป็นตัวหลักในระบบแบ็กโฟร์ก็อาจทำให้ทีมต้องหันมาใช้ดาวรุ่ง หรือปรับระบบชั่วคราวในบางเกม แมนยูต้องเตรียมการอย่างรอบคอบนะครับ ทั้งการหมุนเวียนนักเตะในตำแหน่งริมเส้น เช่นการผลักดันดาวรุ่งอย่างโทบี้โคลิเย่หรือเฟอร์นันโดปินโตเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น รวมถึงอาจต้องพิจารณาเสริมผู้เล่นในตลาดเดือนมกราคมหากสถานการณ์จำเป็น นอกจากนี้ทีมงานสตาฟต้องวางแผนการซ้อมให้สอดคล้องกับช่วงเวลาที่นักเตะบางรายจะไม่อยู่ เพื่อทำให้ทีมยังคงรักษาความต่อเนื่องได้ แม้ต้องเจอกับความท้าทายจากปฏิทินทีมชาติ ศึก เอ เอฟ ซี โอ เอ็น ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่สำหรับ manchesterunited ภายใต้การเปลี่ยนผ่านยุคของอโมริมมันคือบททดสอบสำคัญเชิงลึกสำหรับความยืดหยุ่นทางแท็กติกนะครับ หากปีศาจแดงสามารถผ่านช่วงเวลานี้ไปได้โดยไม่สะดุด นั่นจะเป็นสัญญาณว่าพวกเขามีศักยภาพเพียงพอที่จะลุ้นความสำเร็จในระยะยาว แต่หากพลาดจังหวะในช่วงนี้ ผลกระทบก็อาจจะสะเทือนไปทั้งฤดูกาล อัปเดตทุกกระแสแชร์คอนเทนต์สุดปังกับคุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ อย่าลืมกลับมาติดตามคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันทั้งใน Facebook และ YouTube อย่าลืมกดติดตามพวกเรากันเยอะๆนะครับ